คอมเซ็ตไม่เน้นไฟ เฮ้ย คอมอะไรทำไมมันแรงเกินราคา สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JIB Channel ครับสำหรับใครที่เป็นต้อกระจก ไฟแยงตา ตาไม่ดี ไม่อยากได้ RGB อยากได้อะไรที่มันมืดๆ ไม่มีแสงไฟ เซตนี้มีคำตอบครับ กับ COMSET MARU-10043 นะครับ เพราะว่าเซตนี้ โอ้โห ดูฮะดำทะมึนทึนถึกมาแต่ไกล ไม่มีไฟอะไรลอดออกมาให้มันแยงตาแน่นอนนะครับ และสำหรับเซตนี้ครับบอกเลยว่าถ้าใครอยากได้สั่ง JIB ครับมีบริการส่งด่วนส่งไวภายใน 4 ชั่วโมง และได้ฮาร์ดแวร์อะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันทีละชิ้นเลยครับ มาเริ่มกันที่ CPU ตัวแรงครับ Intel Core i5 13500 ตัวนี้ไม่มี F ไม่มี K เน้นใช้งานทั่วไป ถัดมาครับกับเมนบอร์ดตัวนี้เป็น ASUS Prime B760M-K D4 ซีรีส์ใหม่ล่าสุด RAM 2 สล็อตครับ ถัดมากับการ์ดจอที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามนะครับ กับ ASUS RX 6600 ตัวนี้บอกเลยว่าของดีและก็แรงมาก และราคาถูกมากด้วย ส่วน RAM ครับ ตัวนี้ยังเป็น DDR4 อยู่นะ กับ Kingston Fury Beast นะครับ 16 GB bus 3,200 MHz ส่วน SSD ครับ ตัวนี้เป็น WD Blue 500 GB ติดตั้งไว้ในเครื่องเรียบร้อยแล้ว Power Supply ครับ ANTEC ATOM B650 650 วัตต์ 80 Plus Bronze ครับ เคสครับดำๆเข้มๆแบบนี้กับ Thermaltake S100 TG กระจกข้างนี่ฟ้าใสเคสขนาด MATX นะครับ ส่วนประสิทธิภาพเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ มาเริ่มกันที่เกมแรกครับ กับเกม Valorant ครับ เกมนี้ปรับภาพเป็น 2K Quality เป็น High โอ้ย frame rate ตายแล้ว 430 350 โอ้โห frame rate ไหลเป็นน้ำครับโอ้โหปรับ 2K ได้ขนาดนี้บอกเลยว่าเซตนี้ไม่ธรรมดานะครับ CPU ทำงานอยู่ที่ประมาณ 25% อุณหภูมิเพียงแค่ 80 องศาเซลเซียสกับ sink เดิมนะครับ ส่วนการ์ดจอ 60 องศาครับ เย็นเจี๊ยบ และในส่วนของ RAM ครับ 10 GB ก็เพียงพอกับการใช้งานเล่นเกมไปพร้อมกับ stream เกมไปได้เลยกับ Valorant ครับ ถัดมาครับกับเกม PUBG ครับ ปรับภาพ Full HD Quality Ultra นะครับเล่นภาพแบบไหลๆหน่อย frame rate ลื่นๆหน่อยนะครับ เกมนี้ครับทำ frame rate ได้ประมาณ 130 เฟรมนะครับ ใช้แรมไป 11 GB 16 GB ลงไว้ให้ก็เพียงพอกับการใช้งานนะครับ CPU ใช้งานชิลมากเลยประมาณ 20% เท่านั้นครับ คือเล่นเกมไป stream เกมไปไม่เป็นภาระการ์ดจอแน่นอน เพราะว่ามีการ์ดจอแยกภายในตัวนะครับ ส่วนการ์ดจอนี่ทำงานเต็มที่เลยนะฮะอุณหภูมิประมาณ 60 องศาเซลเซียสครับประมาณนี้ครับกับเกม PUBG นะครับซึ่ง frame rate ที่ทำได้ก็แล้วแต่ฉากแล้วแต่ช่วงเลยครับ ถัดมาครับมาต่อกันที่ GTA 5M นะครับ เกมนี้ปรับภาพ Full HD Quality เป็น High frame rate ไหลๆที่ 133 เฟรม เกมนี้ครับใช้ CPU ประมาณ 20%เหลือเฟือไม่ถึง100เหลือพื้นที่ของ CPU ในการทำงานเอาไปทำงานอย่างอื่นได้อีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ การ์ดจออีกประมาณ 80% เกมนี้มันใช้ทรัพยากรอะไรไม่ได้เยอะมากมายอยู่แล้วนะครับ frame rate ไหลประมาณนี้ก็ถือว่าโอเค อุณหภูมิก็คงที่นะครับแรมที่ให้ไปก็เพียงพอใครที่เป็นวัยรุ่น 5M นะครับเล่นเกมแล้วว้าวุ่นอยากได้คอมไปเล่นกับวัยรุ่นบ้านอื่นนะครับโอเคครับไปเล่นเกมต่อไปกันดีกว่าครับไป เกมนี้ครับ Counter 2 ปรับภาพ 2K คุณภาพเป็น High ครับ frame rate ก็ชิวๆครับ ยิง Op ไปสวนกับดับ 1 ศพ frame rate ประมาณ 130 เฟรมเล่นโคตรลื่น ใช้แรมไป 12 กิกครับ เกมนี้ภาพสวยขึ้นนะ แล้วก็เล่นลื่นขึ้นด้วยนะครับ เกมนี้เล่นลื่นแน่นอนที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับฝีมือนะฮะ เอา Op มายิง deathmatch แบบนี้ก็จะเสียเปรียบหน่อยๆควรควัก M4 มายิงจะดีกว่านะครับ แรมใช้ไป 12.5 กิกครับ CPU 26% นะฮะ อุณหภูมิประมาณ 60 องศา ไม่เกิน 70 นะครับ การ์ดจอก็ประมาณ 60 องศาเซลเซียสทำงานเต็มที่เลย ถือว่าเป็นคอมที่เล่นได้ลื่นมากนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าจะเล่นไม่ได้ เกมนี้เล่นได้เล่นดี ไม่มีปัญหาเล่นไปพร้อม stream เกมไป แรม 16 เพียงพอกับการใช้งาน โอเคครับ ประมาณนี้ครับ กับ Counter 2 ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับการเล่นเกมของ COMSET MARU-10043 ต้องบอกเลยว่าเล่นเกมได้ดีไม่มีปัญหานะครับ ส่วนใครเป็นสาย creator สายทำงานต่างๆ ประสิทธิภาพของ i5 13500 เซตนี้เนี่ยเขาจะมีการ์ดจอในตัว CPU ด้วยนะครับ ช่วยในการ encode stream และตัดต่อได้ และก็สามารถใช้งานแบบไม่มีการ์ดจอได้ด้วยนะครับ และนอกจากนี้ครับการ์ดจอค่ายแดง RX 6600 สามารถเล่นเกมได้เป็นอย่างดีแน่นอน หลายๆคนอาจจะมองข้ามแต่เรื่องความแรงประสิทธิภาพบอกเลยว่าเกินราคาแน่นอนนะสำหรับคอมเซ็ตนี้ครับราคาอยู่ที่ 24,500 บาทเท่านั้น คุ้มๆครับที่ www.jab.co.th ครับและยังสามารถผ่อน 0% ได้นานสูงสุด 10 เดือนได้อีกด้วย และยังมีของแถมอีกเยอะแยะมากมาย รวมถึงประกันขั้นเทพจาก JIB เสียส่งซ่อมเปลี่ยนใหม่ได้ภายใน 30 วันนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ดูแล้วอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ JIB Channel ด้วยนะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย